ผมเรืออากาศโทนิวัฒน์ ปิ่นแก้ว เป็นทหารเวรประจำศูนย์รักษาการกองบิน 6 ระหว่างรักษาหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ผมพลอากาศเอกอลงกรณ์ พลรสผู้บัญชาการฐานอากาศครับ
การปฏิบัติการสถานการณ์ เมื่อวันที่ 15 เมษายน 15 และระดับโลก กองทัพอากาศจึงต้องเตรียมความพร้อมจากสงครามหรือ Military Operations Order แดงวอเหตุการณ์ก่อการร้ายหรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งต้องตระหนักถึงการเคลื่อนย้ายประชาชนให้ Rapid Support Force RSF ซึ่งทั้งสองฝ่ายมีการใช้อาวุธปะทะกันอย่าง กองทัพอากาศได้ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศและวาง
เพื่อที่จะมารับคนไทยเที่ยวนี้เป็นเที่ยวแรกครับ ว่าไม่ต้องเติมและน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบิน 420 ของเรา2ลำที่เดินทางไปที่นะครับที่ปรบมือให้กำลังใจกับคนไทยทั้ง 78 ชีวิตด้วยครับ วันนี้ต้องขอต้อนรับพันวงศุนนะครับเลขาธิการสมต.ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านผู้บัญชาการทหารอากาศและเสนาธิการทหารอากาศครับ ให้กำลังใจนะครับกับพี่น้องคนไทย 78 ท่าน นี้นะครับเป็นภาพหน้าประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งนะครับที่ต้องขอกราบขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่มีความไว้วางใจนะครับในส่วนของกอง ที่จะนะครับดูแลนะครับพร้อมกับผู้บริหารนะครับ ครับ ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคนไทยจากซูดานนะครับที่เดินทางมาพร้อมกับเครื่องบินของกองทัพอากาศเที่ยวพิเศษเที่ยวแรกนี้กับเครื่องบินแอร์บัส 340-500 กลับสู่มาตุภูมิด้วยความอบอุ่นเป็นอย่างยิ่งครับ นี่คือกำลังใจจากท่านนายกรัฐมนตรี และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภารกิจครั้งนี้นะครับในการช่วยเหลือคนไทยในซูดานเพื่อเดินทางกลับสู่มาตุภูมิครับขอต้อนรับทุกท่านด้วยความอบอุ่นเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับเจ้าที่แพทย์ของกองทัพอากาศครับที่ดูแลน้องๆบนเครื่องบินเป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ ครับที่ไปเรียนหนังสืออยู่ประเทศซูดานนะครับแล้วก็ภูมิลำเนาของพี่ๆนะครับน้องคนไทยนะครับที่มาจากซูดานนั้นก็อยู่ในจังหวัดปัตตานี10ครับและนี่คือนัดนายกรัฐมนตรีครับที่ยืนให้การต้อนรับน้องๆนะครับ ในการเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยในครั้งนี้ครับให้กำลังใจ ครับ วันนี้ครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและ ครับและนี่คือ ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้ให้การต้อนรับด้วยตัวเองครับ โอ้ขอต้อนรับกลับบ้านด้วยความอบอุ่นเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ ครับ วันนี้พวกเราให้กำลังใจนะครับพี่น้องคนไทยที่เดินทางจากซูดานกลับสู่มาตุภูมิด้วยความอบอุ่นเป็นอย่างยิ่งครับเดี๋ยวเดินหน้าตรงไปเลยนะครับนะฮะวันนี้นะครับได้กลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กองทัพอากาศจะนำเครื่องบิน 430 นะครับไปส่งถึงจังหวัดปัตตานีเลยครับเดี๋ยวคืนนี้นอนกรุงเทพก่อน1คืนครับ ว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ที่ให้กำลังใจทักทายด้วยครับโอ้ ครับ ครับ หลายท่านนะครับเดินทางด้วยระยะทางไกลนะครับนะแล้วก็มาต่อเรือเฟอร์รี่นะครับแล้วก็ขึ้นเครื่องบินของกองทัพอากาศ10 ท่านนะครับนะแล้วก็สุภาพบุรุษ38 ท่านครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับมารับได้ด้วยเองเลยครับ โอ้นะครับวันนี้นะครับจะได้พักผ่อนนะครับเดี๋ยวนอนที่กรุงเทพก่อน1คืนนะครับพรุ่งนี้กองทัพอากาศจะส่งเครื่องบิน 430 นะไปที่จังหวัดปัตตานีส่งถึงบ้านเลยครับ ท่านบอกว่ายังไงต้องมานะครับวันนี้ขอมาดูแลคนไทยด้วยตัวเองที่เหลืออีก160นะครับ133 คนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กองทัพอากาศจะนำแอร์บัสกลับไปรับนะครับ ครับหมดแล้วนะครับครับผม
แล้วใครคู่ใครใครนอนใครรู้ยัง รู้แล้ว จับคู่เรียบร้อย ใช่ไหม มีใครป่วยไข้อะไรบ้างเปล่า เราเจ็บกลับบ้านนะแล้วเดี๋ยวดูสถานการณ์เรียบร้อยก็ถึงเวลาที่มันสงบแล้วคุณลองว่าอีกทีเนาะ ดีใจแทนพ่อแม่เลยทุกคน แม่ห่วงอ่ะพ่อแม่ดีใจอ่ะนะช่วยกำชับเรื่องการเดินทางให้ดีเพราะมันสำคัญอะไรทุกอย่างอ่ะแม่ปลอดภัยอย่าประมาทเด้อมาถึงที่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นไม่ได้แล้วนะมาถึงที่แล้ว